สวัสดีครับผมเฟรนจาก He-Ro Reptile นะครับกลับมาอีกครั้งครับหลังจากไม่ได้เจอกันมานานแสนนานนะครับโอเคกลับมาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับงูในงบ 10,000 บาทนะครับแล้วก็จะมี special ให้นะครับในราคาที่เกิน 10,000 บาทแต่เราจะให้คุณในงบแค่ 10,000 บาทนะครับแต่เดี๋ยวมาดูเริ่มต้นก่อนเลยเริ่มต้นนะครับผมจะเริ่มต้นด้วยหนึ่งตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็น normal เพศผู้นะครับแต่ว่า สำหรับใครที่เห็น normal มานะครับจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ย สีเขาเนี่ยลายเขาเนี่ยเหมือนไม่ใช่ normal เลย คือเนี่ยดูสิดูลายเขา ขู่ด้วย ที่ขู่เพราะเขาตกใจนะครับเพราะว่าพอดีตอนแรกปิดไฟอยู่เพิ่งเปิดไฟมานะครับดู นี่ครับท้องก็ไม่มีลายนะ ลายเป็น pattern ที่แบบ เหมือนงู morph นะครับไม่ใช่ normal นะแต่ผมไม่รู้คืออะไรนะครับเพราะในลาย bead มัน ตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจาก normal นะก็ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เอาไปลุ้นกันได้เกรดเลี้ยงเล่นนะครับตัวนี้ ตัวแรกนะ ตัวต่อมานะครับในราคาเท่ากันนะครับ 2,000 บาทเช่นกัน เป็น normal 100% นะครับ Het Ghost นะครับ นี่นะครับ Het Ghost แน่นอนนะครับตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบสาย Ghost นะครับเอาไปทำได้นะครับตัวนี้ถูกมากๆเลย 2,000 เท่านั้นเอง ให้ Het Ghost ไปด้วยนะครับ Het ลอยแน่นอนนะครับตัวนี้ท้องขาวนะเห็นไหม เพศผู้นะครับทั้งสองตัวเลย 2,000 บาทนะครับตัวนี้โอเค มา ไปกันต่อนะครับสำหรับ normal เราจะไปกันเร็วๆนะครับโอเคมาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้น้องเข้าคาบอยู่นะอันนี้เป็น normal นะครับธรรมดานะครับเพศเมียนะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ normal เพศเมียนะ 2,500 นะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น normal เช่นกันเพศเมียเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้ลายสวยนะ สังเกตว่าดูลายเขานี่ เห็นไหม กลางหลังนี่ เป็นสีดำนะครับแล้วก็ข้างตัวเนี่ยติดกันเป็นปื้ดเลยนะครับนะสองข้างเลยก็คือเป็น normal ลายแปลกเท่านั้นเองนะท้องขาวด้วยนะครับ เอาไปลุ้นกันได้นะครับเผื่อจะได้ยินใหม่ๆกันเนาะหรืออาจจะจ่าย pattern สวยๆมาให้นะครับ 2,500 บาทเหมือนกันเลยโอเคขยับมาต่อมานะครับเป็นที่พาสเทลนะครับเป็นพาสเทลเพศผู้นะครับตัวนี้นั่นเอง โอเคลุกมา นี่นะครับพาสเทลเพศผู้นะครับ พาสเทลเพศผู้เนี่ยปกติผมจะขายอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับ ราคาเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับลดราคาพิเศษกันเลยเฉพาะคลิปนี้นะครับใครอยากได้ราคานี้นะต้องแคปนะครับแคปหน้าจอนี้นะครับเหมือนไลฟ์เลยนะเป็นไงล่ะแคปนะครับแคปวิดีโอนี้นะแล้วส่งให้ผมนะครับจะได้ราคานี้ พาสเทลเพศผู้นะครับ 3,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนี่ครับผม YB นะครับ ใครดู How to do morph หรือยังนะครับ นี่คือนายแบบใน How to do morph นะครับ ไปดูกันได้ นี่นะครับ YB เพศผู้นะครับ ปกติจะอยู่ที่ 4,000 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เหลือ 3,000 เช่นกันนะครับ YB เพศผู้นี่นะครับ ดูใต้ท้อง แกนของ YB ชัดเจนนะครับ ข้างท้องเนาะ เฟรม YB ครบนะครับ โอเคมา เอ๊ะ หมดหัวลงไปลูก ไม่ต้องออกมา ต่อมานะครับเป็น Mystic อ่ะเขาคาบอีกแล้วแขนเขาคาบกันจังวันที่ถ่ายวิดีโอเนี่ย Mystic เพศผู้นะครับ นี่ นะครับ Mystic นะครับ น้องจะเข้าคาบอยู่นะ ถ้าพอลอกคราบแล้วสีจะดำสวยกว่านี้นะครับ นะครับ Mystic นะครับ Mystic ปกติผมขายอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับ Mystic นะอะไหล่ทำงูเทา Mystic Potion ได้นะครับ หรือทำ Mystic Lusso หรือ Invisible ได้นะครับ นะสวยๆเลยตัวนี้ทำได้เยอะมากเป็นงูในกลุ่ม Platinum Complex เพศผู้นะครับ ตอนนะครับในคลิปนี้จะเหลือแค่ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมลดพิเศษให้ โอเคต่อมาผมขออนุญาตดูโพยแป๊บนะครับ ผมลืม โอเค ต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้ครับ ใครชอบสายลายอุ้ยอะหรือสาย dark นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ Leopard นะครับ นี่ครับ Leopard เพศผู้นะครับ ลายสวยมากตัวนี้ ราคาปกติอยู่ที่ 5,000 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ 4,000 บาท ใครอยากรู้ว่า Leopard เอาไปต่อยอดยังไง ผมพามาดูตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็น Leopard Mojave นะครับ นี่สายดำสวยๆเลย นะครับ เอาแค่เอาไปใส่อ่ะนี่หัวลักลูก Leopard นะครับทำได้เยอะนะครับ Leopard โอเคมาต่อมานะครับ เป็นตัวเมียกันบ้างเดี๋ยวคนจะบ่นว่ามีแต่ตัวผู้เนาะ งูหายเอาไม่ใช่อยู่ลึกหน่อย ตัวนี้นะครับเป็น Fire or Vanilla นะครับ คือที่ผมบอกว่าเป็น Fire or Vanilla เนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวแม่เขาเป็น vanilla cream นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะจ่ายลูกเป็น Fire หรือวานิลานะ ทีนี้เราก็ไม่กล้าการันตีเนาะก็ตี pos ไว้ให้นะครับ ก็เอาไปลุ้นกันนะครับ ตัวนี้ 5,000 บาทนะครับ ไม่ได้ลดนะ ราคานี้ครับ 5,000 บาท คลิปนี้จะมีทั้งงูที่ลดและไม่ลดนะครับผม โอเค
ดูโพยดูโพย
ดูโพยนะครับวันนี้มีลูกค้าบ่นว่าผมชอบพูดผิดบ่อย ผมเลยจดโพยไปก่อน ต่อมานะครับเป็นเอนชี่อ้าวยะ เอนชี่นะครับ เพศเมียนะครับ ไฟล์เมื่อกี้ก็เพศเมียนะ บอกยังนะ
บอกแล้วค่ะ
บอกแล้วเนาะเอนชี่เพศเมียเกรด A นะครับ ดูสีซะก่อน สีสวยมาก สว่างมาก ประหนึ่งว่ามียีนอื่นอยู่นะครับ เอนชี่เพศเมียนะครับ 5,000 นะครับ ตัวนี้ งูสวยๆนะครับ พวกนี้พวกเกรดสวยๆนะ โอเคนะครับ พอดูโพยแล้วก็ต้องดูตลอด ชอบลืมตลอดเลย ไม่ดูดีกว่าจริงๆแล้วนะ โอเค ต่อไปเป็น Enchi เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเพศผู้นะไหนเอ่ย นี่ ตัวนี้เป็น Enchi YB นะครับ แต่ว่าเกรดนี่คือแบบว่าเกิน A ไปแล้ว ผมให้เกรด S เลยตัวเนี้ย ดูนะครับ ดู YB ของเขาคือแดงขึ้นมาแบบดูเฟรมข้างตัว เห็นไหม เนี่ยดูดิ คือแดงแบบแดงแป๊ดแล้วขึ้นมาสวยสวยมาก ให้ดูทั้งตัว นี่ ดู หูสวยมาก ในกล้องมันสวยเลย นี่นะครับ ใต้ท้องนะครับ เห็นแกนนิดชัดเนาะ โอเค ตัวนี้นะครับ ปกติอยู่ที่ 6,500 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะเหลือแค่ 6,000 ครับ ข้อเสียของการจดคือเราจะจำแต่ที่จดนะ ต่อมานะครับเป็น Super Pastel นะครับ Het Ghost หัว ชอบจดเลยแล้วแม่ไม่จดเลย Super Pastel Het Ghost นะครับ อยู่นี่ นี่เป็น Het 100%เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ สีดีนะครับ สีดีมากด้วย นี่นะครับ Super Het Ghost เพศผู้นะครับ 7,500 นะครับ ในคลิปนี้เหลือแค่ 5,500 บาทนะครับ สวยนะครับ ใครชอบสาย Ghost เอาไปทำได้เลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็น Super เหมือนกัน แต่ว่า จะเป็นเพศเมียนะครับ ตัวนี้เป็น Super Pastel Possible นะครับ Het Cloud นะครับ 66% นะ ตัวนี้เนี่ย จริงๆ ใครเล่นชอบสาย cloud อย่างเงี้ย โคตรของโคตรคุ้ม ผมใช้คำนี้เลยดีกว่า คือคุ้มแบบคุ้มเกินคุ้มเวอร์ 7,500 บาทนะครับ ในคลิปนี้เหลือแค่ 6,500 นะครับ Super Pastel Possible Het Cloud นะครับ 66% ถ้าเป็น Het 100นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นกลางๆ ตัวนี้ยังไงก็คุ้ม ตัวเมียด้วยนะครับ โอเค ขยับต่อมานะครับ จะเป็น สาย OD กันบ้างนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็น OD Enchi นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมพูดตรงๆว่า เกรดเขาไม่ค่อยสวยนะครับ คือไม่สวยเลยแหละผมพูดคุยกันตรงๆเลย เนี่ยเป็น OD Enchi นะครับ ที่สีจะเข้มมาก แต่ว่า marking OD เขามีนะครับ ตรงปลายหางตรงนี้ นี่นะครับ เนี่ยตรงส่วนนี้
Okay.
มี marking OD นะ แล้วก็ข้างท้องมีออกสีส้มนะครับ ซึ่งปกติ Enchi ข้างท้องมันจะไม่ส้มเนาะ ก็ตีเป็นว่ามี OD นะครับ ตัวนี้ปกติอยู่ 8,000 นะครับ ในคลิปนี้เหลือ 6,000 บาทนะครับ OD Enchi เพศผู้นะครับ เอาไปทำได้ ราคาดีครับ ปกติ OD ธรรมดาก็ 5,000 และอันนี้แถมเพิ่มอีก 1,000 บาทได้ Enchi ต่อมาเป็น OD Enchi อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมให้คำว่าเกรด A เลยครับ คือเรียกว่า High Intent ยังได้เลยครับตัวนี้ นี่นะครับ แต่คนละเรื่องกับตัวเมื่อกี้เลย ดูสีนะครับ เห็นสีไหม สีคือแบบว่าในกล้องมันจะไม่ส้มนะออกเหลืองนะครับ แต่ตัวจริงคือออกส้มเลยนะครับ OD Enchi เพศผู้นะครับ ปกติ 8,000 นะครับ ตัวนี้ก็ลดราคาเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นเกรด A ก็ตาม เหลือ 7,000 บาทนะครับ ให้ดูสีข้างตัวนี่แบบ คือสีดีมากจริงๆ นะครับผม เอ๊ะไม่ออกมาแล้วลูก ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น Super Pastel Het Ghost อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเพศเมียนะครับ นี่นะครับ Super Het Ghost นะครับ เพศเมีย นี่นะ โอเค นี่นะหัวเขานะครับ ตัวนี้ปกติอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ Het Ghost Het 100%นะครับ ก็จ่ายลูกเป็นพาสเทลทุกตัวนะครับ แล้วก็ลุ้น Het Ghost ได้ด้วยนะครับ ปกติอยู่ที่ 9,500 นะครับ ในคลิปนี้เหลือแค่ 7,500 บาทเท่านั้นเอง ลดลงมาเยอะมาก นะครับ พิเศษสำหรับทุกคนเลย ต่อมานะครับ เป็นสายหวานกันบ้างนะครับ สายหวานนะ อู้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 ลูกอู้เย็นลูก
หิวเหรอ
หิวครับ ที่เห็นถกๆกันนี่ไม่ใช่อะไรนะครับพอดีจริงๆมันคือวันนี้มันคือวันให้อาหาร แล้วตอนแรกผมแอบเอาหนูมาวางไว้รอบหนึ่งแล้วผมลืมว่าผมต้องถ่ายคลิป เลยมีความ โหยหาอาทรอาหาร นี่นะครับ banana นะครับ banana spider pastel นะครับ หรือว่า banana BB นะครับ โอเค อันนี้ปกติ 12,000 บาทนะครับ เหลือแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเอง โอเคมาเร็วๆกันเลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับเป็น banana BB อีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพศผู้ทั้งคู่เนาะจาก 12,000จะเหลือหมื่นถ้วนนะครับ โอเคมาตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าแบตผมจะหมดแล้วผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ อ่ะ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นแชมเปญนะครับ Enchi Pastel นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ใครชอบสายแชมเปญนะครับ ตอบโจทย์นะตัวนี้เพศผู้นะครับ ปกติอยู่ 12,000นะเหลือหมื่นถ้วนเท่ากันนะครับ เท่า banana BB เลย สวยนะครับสายแชมเปญใครไม่ชอบลายเนี่ย แชมเปญจะทำให้ลบลายทิ้งนะครับ ลายนี่คือลายของ Enchi นะที่ขึ้นมา โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในงูในงบ 10,000 บาทนะครับ
แคปด้วยอย่าลืมแคป
อย่าลืมนะครับ ราคานี้ให้เฉพาะในคลิปนี้นะครับ ต้องแคปรูปมาเท่านั้นนะครับ แคปแล้วส่งหาผมได้เลย ไม่มีจำกัดเวลานะ ต่อให้อีกสักปีหน้ามาเจอคลิปนี้แล้วแคปมา ก็ถ้างูยังอยู่ก็ได้ราคานี้นะครับ ดีไหมดีเนาะโอเคแต่มันไม่อยู่หรอกผมพูดเป็นงั้นแหละโอเค ได้ครับขอบคุณมากนะครับ ยังไงถ้าอยากให้ทำ range ราคาอีกคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าเอ้ยขอราคานี้ราคานี้ราคานี้เดี๋ยวผมจะทำให้แล้วก็จะพยายามดูส่วนลดให้นะครับงั้นขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ